ระบบขีปนาวุธ RBS เจ็ดสิบ เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้แบบพกพาที่พัฒนาโดยประเทศสวีเดน และได้รับการยอมรับในระดับโลกจากความแม่นยำ ความคล่องตัวและประสิทธิภาพในการต่อต้านภัยคุกคามทางอากาศ จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ระบบนี้ยังคงมีบทบาทสำคัญในกลยุทธ์ทางทหารสมัยใหม่ โดยเฉพาะในสถานการณ์สงครามแบบไม่สมมาตรและการรบแบบเคลื่อนที่ ระบบขีปนาวุธนี้ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันกองกำลังและสถานที่สำคัญจากอากาศยานที่บินในระดับต่ำ เฮลิคอปเตอร์ และอากาศยานไร้คนขับ UAV ซึ่งทำให้เป็นทางเลือกที่เชื่อถือได้สำหรับประเทศที่ให้ความสำคัญกับการป้องกันดินแดนและความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการในสนามรบ ระบบ RBS เจ็ดสิบ ถูกพัฒนาขึ้นครั้งแรกโดยบริษัทโบฟอร์ ปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของ Saab และได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาตลอดหลายทศวรรษ ล่าสุดคือรุ่น RBS เจ็ดสิบ NG New Generation ซึ่งเป็นระบบที่ทันสมัยและสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามในปัจจุบันและอนาคต จุดเด่นสำคัญคือระบบนำวิถีแบบเลเซอร์ที่ทนต่อการรบกวนจากอิเล็กทรอนิกส์หรือเป้าหมายหลอกลวงอย่างพลุร้อนและระบบก่อกวนทำให้สามารถยิงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสูง ระบบ RBS เจ็ดสิบ ประกอบด้วยฐานยิงแบบขาตั้ง สาม ขา อุปกรณ์เล็งเป้าและตัวขีปนาวุธการออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัดและสามารถติดตั้งได้อย่างรวดเร็วโดยเจ้าหน้าที่เพียง สองถึงสาม คนแม้จะมีขนาดเล็กแต่ระบบนี้สามารถยิงเป้าหมายได้ไกลถึง เก้า กิโลเมตร และสูงถึง ห้า กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นของขีปนาวุธความสามารถในการเล็งเป้าอย่างแม่นยำช่วยให้สามารถยิงเป้าอากาศยานที่เคลื่อนไหวเร็วหรือมีความคล่องตัวสูง รวมถึงโดรนขนาดเล็กที่ระบบนำวิถีแบบเรดาร์มักจับไม่ได้ ความยืดหยุ่นของระบบนี้ถือเป็นจุดเด่นที่สำคัญ เพราะสามารถใช้งานได้ทั้งโดยทหารราบ ติดตั้งบนยานเกราะขนาดเบาหรือรวมเข้ากับระบบป้องกันภัยทางอากาศทางทะเลและภาคพื้นดินอื่นๆ สิ่งนี้ทำให้ RBS เจ็ดสิบ สามารถปรับใช้ได้กับภารกิจหลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่การป้องกันฐานทัพชั่วคราวไปจนถึงการปกป้องโครงสร้างพื้นฐานสำคัญในเขตเมือง รุ่น เอ็น จี ได้รับการอัปเกรดด้วยระบบออปติกที่ดีกว่า การมองภาพความร้อนในเวลากลางคืน ระบบติดตามเป้าอัตโนมัติและส่วนติดต่อผู้ใช้แบบดิจิทัลที่ช่วยให้การฝึกฝนและใช้งานง่ายขึ้น การนำวิถีด้วยแสงเลเซอร์ต้องการให้ผู้ปฏิบัติการเล็งเป้าอย่างต่อเนื่องตลอดการบินของขีปนาวุธ ซึ่งช่วยเพิ่มความแม่นยำและลดความเสี่ยงในการทำลายสิ่งปลูกสร้างหรือเป้าหมายที่ไม่พึงประสงค์โดยรอบ ขีปนาวุธของระบบนี้ติดตั้งหัวรบระเบิดแบบกระจายแรงสูงพร้อมกับฟิวส์แบบใกล้เป้าหมายที่สามารถระเบิดเมื่อเข้าใกล้เป้าหมาย ช่วยเพิ่มโอกาสในการทำลายเป้าแม้ไม่ได้ชนตรงๆฟิวส์นี้มีประโยชน์มาก โดยเฉพาะกับเฮลิคอปเตอร์หรือ UAV ที่สามารถหลบหลีกได้ดีหัวรบชนิดกระจายยังช่วยให้สามารถทำลายเป้าหมายทางอากาศที่หุ้มเกราะเบาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องใช้พลังระเบิดสูงเกินไป ในปี สองพันยี่สิบห้า ระบบ RBS เจ็ดสิบ ได้รับการใช้งานในกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลก เช่น สวีเดน ออสเตรเลีย บราซิล และสาธารณรัฐเช็ก เนื่องจากมีต้นทุนการบำรุงรักษาต่ำ ความน่าเชื่อถือสูง และพิสูจน์แล้วว่าทำงานได้ดีในสภาพภูมิประเทศที่หลากหลาย ทั้งในเขตหนาวจัดหรือทะเลทรายอิเล็กทรอนิกส์ภายในแบบ Solid State และชิ้นส่วนแบบ modular ช่วยให้ระบบมีความพร้อมใช้งานสูงและลดภาระด้านโลจิสติกส์ เหมาะอย่างยิ่งกับภารกิจที่ต้องเคลื่อนย้ายเร็ว ในแนวคิดสงครามยุคเครือข่ายระบบ RBS เจ็ดสิบ ถูกบูรณาการเข้ากับระบบควบคุมและสั่งการศูนย์กลาง เพื่อให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลและตอบสนองต่อภัยคุกคามได้แบบทันที การเชื่อมต่อเช่นนี้ช่วยให้ระบบ RBS เจ็ดสิบ ทำหน้าที่เป็นแนวป้องกันชั้นสุดท้ายร่วมกับระบบระยะไกลอื่นๆ เช่น Patriot หรือ NASAMS ด้านการฝึกฝนระบบนี้ถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย ผู้ปฏิบัติการสามารถฝึกได้เร็วด้วยระบบจำลองสถานการณ์ที่ใกล้เคียงกับการรบจริง เหมาะกับทั้งกองกำลังประจำและกองกำลังสำรอง ระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์แม้จะต้องเล็งต่อเนื่อง แต่กลับช่วยลดความผิดพลาดของมนุษย์เมื่อเปรียบเทียบกับระบบที่ยิงแล้วลืม การป้องกันภัยจากโดรนและอาวุธร่อนแบบลอยตัวกำลังกลายเป็นความสำคัญใหม่ ระบบ RBS เจ็ดสิบ NG มีระบบออปติกความละเอียดสูงที่สามารถเล็งเป้า UAV ขนาดเล็กที่มีลายเซ็นต่ำได้อย่างแม่นยำ ต่างจากระบบนำวิถีด้วยเรดาร์แบบเก่าที่ไม่สามารถตรวจจับเป้าขนาดเล็กได้ดี ในภารกิจจริง และการฝึกยิงเป้าระบบ RBS เจ็ดสิบ ได้แสดงให้เห็นถึงความแม่นยำและความน่าเชื่อถือในการทำลายเป้าหมายทางอากาศที่บินต่ำด้วยความเร็วสูง เรื่องราวความสำเร็จเช่นนี้ส่งผลให้ความต้องการระบบนี้เพิ่มสูงขึ้นในหลายประเทศที่มองหาโซลูชันการป้องกันภัยทางอากาศที่พกพาได้และมีประสิทธิภาพโดยไม่ต้องลงทุนในระบบใหญ่ที่ซับซ้อน นอกเหนือจากภารกิจทางทหารแล้ว RBS เจ็ดสิบ ยังถูกใช้ในภารกิจรักษาความปลอดภัยภายในประเทศ เช่นการป้องกันสนามบินโรงไฟฟ้าฐานทัพและอาคารรัฐบาลความสามารถในการรบรับใช้แบบรวดเร็วและคล่องตัวช่วยให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสามารถตั้งระบบในจุดเสี่ยงและเคลื่อนย้ายได้ทันทีหากสถานการณ์เปลี่ยนแปลง จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า บริษัท Saab ยังคงเดินหน้าพัฒนาเทคโนโลยีในตระกูล RBS เจ็ดสิบ อย่างต่อเนื่องโดยมีเป้าหมายที่จะปรับปรุงระบบตรวจจับเป้า เพิ่มความคล่องตัวของขีปนาวุธและนำปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เข้ามาช่วยผู้ปฏิบัติการในสถานการณ์ที่มีความกดดันสูง ในอนาคตอาจมีระบบจดจำภัยคุกคามอัตโนมัติ การทำงานร่วมกับโดรนตรวจการและรุ่นขนาดเล็กสำหรับภารกิจเฉพาะทาง กล่าวโดยสรุประบบขีปนาวุธ RBS เจ็ดสิบ ยังคงเป็นกำลังหลักขององค์การป้องกันภัยทางอากาศระยะไกลในยุค สองพันยี่สิบห้า ด้วยความแม่นยำความยืดหยุ่นและความสามารถในการต้านทานเทคโนโลยีต่อต้าน ทำให้ระบบนี้เป็นทรัพยากรที่เชื่อถือได้ในยุทธศาสตร์การป้องกันทางอากาศที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ด้วยการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องและการใช้งานทั่วโลก RBS เจ็ดสิบ